สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ FC ทุกๆทท่านนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วคนเก่าคนเดิม นิก love Issan เนาะค่ะพี่น้อง วันนี้นิกก็จะมาขอกราบขอบพระคุณนะคะ สู่ขู่สุคนเด้อจ้า FC และกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋าบว่าสิเป็นพี่ๆน้องๆลุงลุงป้าอาวอา สู้ขู่สุคนค่ะที่เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดัน อ่าให้นิกได้มีวันนี้เนาะค่ะเนาะกะ ได้มาเฮ็ดช่องนี่แหละค่ะกะขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นิก love Issan เนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื่อนี้นิกกะออกมาเว้าทักทายขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ออกมานั่งเว้า อ่ากับ FC กับพี่กับน้องแบบนี้โดนแล้วค่ะพักหลังๆก็จะมีการไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าใครว่างก็เชิญนะคะเชิญเข้าไปทักทายเว้านัวหัวม่วนโซเลนำกันกับนิกเด้อค่ะ อยากให้เว้าอีหยังอยากสิถามอีหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋านิกยินดีต้อนรับนะคะ นิก love Issan นี่ก็จะเป็นช่องวิถีชีวิตของเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะก็ อาจจะเป็นโชว์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะเพราะว่านิกกับมาอยู่อังกฤษนี่ได้จะ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะพี่น้อง กสิพ่อมีประสบการณ์หรือว่าเรื่องเล่า เกี่ยวกับชีวิตมาอยู่ต่างประเทศมาอยู่ในอังกฤษนี่ให้พี่น้องฟังเนาะ ก็จะเป็นการ ทำกับข้าวมั่ง พาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะเท่าที่นิก love Issan สิพาพี่น้องไปได้เนาะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแชร์ประสบการณ์ที่เกิดจากชีวิตจริงของนิก love Issan เนาะค่ะพี่น้อง อ่า เผื่อว่า โอ้ยคันคันคันพี่น้องนี่แหละตัวตนอีหลีอีหลอข่อยนั่นนะ <laughs> เผื่อว่า FC ท่านใดที่เพึ่งเข้ามาอ่ารับชม คลิปวิดีโอของนิกเนาะค่ะเนาะจะก็จะได้รู้จักว่า นิก love Issan นี่เป็นไผมาจังใดเนาะจังใดมาทำช่อง YouTube เป็นบ่ล่ะจะพี่พี่น้องก็เข้าไปทักทายในไลฟ์สดหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้เด้อค่ะเด้ออยากถามอีหยังอยากเว้าอีหยังเนาะ อย่างช่วงตอนนี้นิกก็ขอบคุณน้องๆสาวๆนะคะ ที่หลังไมค์มาหาพี่นิกเนาะมาหานิก love Issan จากที่เพิ่นได้คบกับแฟนมีแฟนพอแฟนอยู่อังกฤษนี่เนาะค่ะเนาะแต่เป็นประเทศอื่น นิกก็บ่สามารถที่สิ อ่าตอบคำถามหรือว่าสิเว้าคุยหลังไมค์นำได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็น FC ที่มาติดตามนะคะ น้องๆจ๋า อันไหนที่นิกเว้าได้หรือว่านิกรู้นิกพอช่วยได้นิกก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเนาะค่ะเนาะถ้ามันไม่เกินความสามารถเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็นิกวันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตชีวิตของตัวเองด้วยพี่น้องจ๋า อ่าก็นานแล้วเนาะเฮ็ด ช่องนี่กะ เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะพี่น้องก็ถือว่ายาวนานแล้วเนาะแล้วก็ อัปเดตชีวิตยังล่ะตีอัปอัปเดตชีวิตหลังจากการเป็นแม่ม่ายเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกก็ตั้งใจไว้ว่า จะรออีกสักพักระยะหนึ่งเนาะจังสิออกมาเว้าให้พี่น้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่านิกอะยังเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ยังไม่เก่งนะคะ อ่ายังทำเพลง playlist อีหยังจังสี่กับว่าท่านในเก่งว่าท่านในเป็นปันใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่น้องฟังก่อนแล้วถ้าเกิดเรียนรู้ต่อไปก็จะเอามาทำเป็น playlist ให้พี่น้องได้เขาไปรับชมรับฟังกันเป็น อ่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ขออนุญาตขออภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วในการพูดและไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปวิดีโอของนิกเลิฟอีสานนะคะเด้อนิกก็จะกราบขออภัยขอโทษขอออกตัวไว้ก่อนว่านิกไม่ขอก้าวล่วงในบรรดาเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศด้วยกันหรือว่าอยู่ไซกะสางเด้อพี่น้องเด้อ นิกจะขอย้ำคำว่า แต่ละชีวิตแต่ละครอบครัว มันจะมีที่มาที่ไปแล้วแต่ละคนมันก็มีความชอบมีความนิยมแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะเนาะถ้านิกพูดอะไรผิดพลาดไปนิกก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เนาะค่ะเนาะพี่น้องมาที่นี่ ชีวิตของการเป็นแม่ม่ายของนิกหลังจากสามีเสียมานี่พี่น้องจ๋า นิกอยู่ยังไงเป็นจังไดทุกมือนี่เนาะสาวนิกเลิฟอีสานพัดสิว่า นิกก็ยังใช้ชีวิตตามปกติค่ะพี่น้องเพราะว่าวึบวับก็ได้ดีขึ้นเนาะ อ่าที่ร้านค้าหรือว่าบ้านเมืองเพิ่นก็เปิดให้ออกไปกินไปเที่ยวไปหยังได้แล้วแต่นิกก็ยังใช้ชีวิต ง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะพี่น้องพักนี้ก็ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีออกไปเที่ยวมั่งบ่แม่นว่าเที่ยวกลางคืนหรือว่าออกไปดื่มไปกินดอกพี่น้องเพราะว่า นิก อ่าก็บ่แม่นว่าหยุดขาดโตเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่าไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์แล้วค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเพราะ อ่าสุขภาพร่างกายหรือว่าอายุเฮาบ่ไหวร่างกายเฮาบ่ไหวแล้วเนาะอาจจะมี อ่าโอกาสดีๆบางทีออกไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยไปค่ะพี่น้องหรือว่า อ่าอาจจะมีดื่มสักแก้วสองแก้วประมาณนี้ก็ยังดื่มอยู่กับบ่แม่นว่าอ่าบ่บ่ดื่มแต่การออกไปกินไปดื่มไปเต้นไปนั่นคือเก่าแต่กี้น่ะบ่ได้ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสมัยก่อนมันกะนิกก็ยังอายุน้อยอยู่กะกินเที่ยวเรื่องธรรมดาสำหรับนิกเนาะค่ะเนาะชีอ่ากำไรชีวิตเป็นบ่พี่น้อง <laughs> ก็จังว่ามีแนวเว้าให้ฟังหลายอยู่แต่ว่าตอนนี้มาอัปเดตของชีวิตการเป็นแม่หม้ายกันเนาะเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อยู่บ้านใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละพี่น้องตื่นขึ้นมากอะก็ก็แก๊กแก๊กอยู่เฮียนนี่แหละเนาะค่ะเนาะก็เอกสารอะไรทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะการโอนบ้านเงินประกันหรือว่าเงินแม่ไม้อะไรที่เราจะมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ เอางานการในยายนิกปัจจิวาเนาะ นิกก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะพี่น้องก็ยังบ่ไปเฮ็ดงาน ก็แล้วจะเอาหยังกินปัจจิวาเนาะ ก็อย่างที่นิกเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะคะเนาะว่า นิกไม่ได้รับเงินเกษียณจากรัฐบาลนะคะเงินเกษียณของสามีเนี่ยไม่ได้รับต่อเพราะว่าอายุไม่ถึง แต่นิกได้รับเงินแม่ไม้ เงินแม่ไม้เยอะจนไม่ต้องไปทำมาหากินเลยเหรอปัจจิวาเนาะ อ่านิกได้รับเงินแม่ไม้แค่สามร้อยสามสิบห้าปอนด์นะคะพี่น้องแต่ว่า แล้วทำไมนิกอยู่ได้ใช่ไหมคะ นิกก็ยังพอมีเงินเหลือเก็บพี่น้องเงินสี่สมัยนิกทำงาน สองนิกก็ได้เงินช่วยเหลือมาอีกทางหนึ่งก็คือเงินงาน เงินคนตกงานเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนิกเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะพี่น้องเงินที่ได้มาอยู่ทุกวันนี้ถ้านิกจะไปใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อน มันไม่พอหรอกค่ะพี่น้องนิกก็ไปกินข้าวบ่เกินสามเทียเบิดแล้ว แต่ทุกวันนี้ นิกทำกับข้าวอยู่กับบ้านคือเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ค่ะพี่น้องเปลี่ยนการเป็นอยู่ของตัวเอง นิกก็สามารถอยู่ได้โดยมีความสุขเนาะก็ทำกับข้าวอยู่บ้าน กับลูกนะคะเนาะนี่ก็อยู่กับลูกสองคน อาอายุก็สิบเจ็ดกับสิบเก้าเนาะค่ะเนาะแต่ลูกนิก ก็เริ่มทำงานเขาเรียกพาร์ทไทม์เนาะก็คือ ทำงานเสาร์อาทิตย์หรือว่าทำงาน อ่าสามวันต่ออาทิตย์จังสิเนาะค่ะเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการที่ลูกอยากไปหันไปนี่อยากได้นั่นได้นี่ นิกก็จะบอกลูกว่า อ่าแม่ไม่มีงานไม่ไม่ได้ทำงานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะต่อไปนี้เราต้องมาเปลี่ยนก็คือมานั่งมานั่งเว้ากันค่ะพี่น้องมานั่งเว้ากันบ่แม่นสอนลูกแต่ว่า นั่งนั่งเว้าอธิบายในความเป็นจริงกับลูกว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิอยู่ได้โดยที่เฮาบ่ลำบากหนึ่งการมีบ้านบ้านของนิกอยู่เนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายในการผ่อนธนาคารแต่ ยังมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าทุกอย่าง เดือนหนึ่งก็ตกเฉพาะค่าบิลในบ้านยังไม่รวมค่ากับข้าวนะคะ ก็เจ็ดร้อยกว่าปอนด์อยู่ได้พี่น้องเจ็ดร้อยกว่าปอนด์อยู่ นี่ก็เอาเงินตรงที่เงินแม่ม่ายแล้วก็เงินช่วยเหลือคนตกงานนี่แหละพี่น้องมาเป็นค่าใส่จ่ายบิลในบ้านหลักๆ แล้วก็ค่าค่ากับข้าวค่านี่จะเอาใส่คือลูกนี่ก็ช่วยเนาะลูกสองคนนี่ทำงานได้มา ก็มาแบ่งครึ่งกับแม่เลยก็คือมาช่วยค่ากับข้าวเนาะแล้วก็อย่างที่นิกพูด นิกอยู่บ้าน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้านิกไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยสลึงหนึ่งนิกก็บ่ได้ใส่พี่น้องเนาะมันก็เลยอยู่ได้ เสื้อพงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนนิกซื้อแบบ ตอนทำงานน่ะเนาะตอนนี้เราก็ใส่ใส่อะไรก็ได้เราอยู่แต่บ้านง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากจะมาอัปเดตชีวิตให้พี่น้องฟังเนาะว่าชีวิตการเป็นแม่ม่ายมันอยู่ยากบ่มันลำบากบ่ถ้าเรารู้จักการเรียนรู้นะคะพี่น้องอันนี้ก็ไม่ได้มาสอนใครนะคะ เพราะว่าการที่เราขาดเสาหลัก หรือว่าบ่มีสามีแล้วนี่เราสามารถอยู่ได้จั่งใดแต่กรณีของนิกนี่ นิกทำงานหาเงินเองจ่ายดูแลครอบครัวมาตั้ง สิบสี่ ปีเนาะสามีนิกเป็นคนติดผู้ป่วยติดเตียงไม่มีรายได้มานานแล้วนิกก็เลยรู้ว่าค่าใช้จ่ายในบ้านของนิกมันเท่าไหร่ และต้องยังไงแล้วตัวนิกก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่นิกเป็นอยู่ทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนสไตล์ตัวเอง เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองเนาะพี่น้องเปลี่ยนชีวิต แต่มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนิกก็มีความสุขของนิกดี เพราะว่าเงินที่เรามีอยู่ถ้าเราไม่รู้จักระมัดระวัง จากที่เราจะได้ใช้แค่ปีสองปีหรือว่าห้าปีเฮาอาจจะได้ใส่แค่ปีเดียว ถ้าเราไม่รู้จักระมัดระวังมันบ่พี่น้องเนาะเพราะว่านิกเคยได้ยินมีคอมเมนต์คอมหนึ่งเพิ่นเขียนเนาะถ้าสามีเสียแล้วจะไปเอาเงินที่ไหนมาใช้ จะอยู่ยังไงจะกินยังไงอ่าอันนี้เราต้องอยู่ให้เป็นพี่น้องอยู่ให้เป็นมันบ่ยากดอก แต่มันไปหนักตรงที่ว่าบางครั้งเฮาบ่มีผู้ปรึกษาพี่น้องเฮาบ่มีผู้ปรึกษานู่นนี่นั่น ภาษาเราก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่านี่ก็ยังโชคดียังมีลูกชายคนโตที่มาอยู่ที่นี่ด้วยอ่านออกเขียนได้เก่งภาษาเนาะก็เป็นกำลังใจก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยนิกอยู่ได้อย่างยังไม่ลำบากก็ว่าไปซะพี่น้องเนาะนั่นล่ะ แต่ถ้าใครอยากให้นิกเล่าให้ฟังว่า เออเงินอ่าอะไรนะ เงินเกษียณทำไมไม่ได้ เงินนู่นเงินนี่นั่น อ่า ได้จังใดมาจังใดนั่นก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องคอมเมนต์มาได้แล้วช่วงนี้นิกกะ อ่า กำลังแล้วกับการที่เราจะทำอ่าเขาเอิ้นอีหยังล่ะแผ่นจารึกชื่อหรือว่าที่ระลึก เป็นแผ่นเหล็กแผ่นปูนแม้จ้าเว้าผิดแผ่นปูนที่เราเอาไปวางตรงอ่าสุสานเนาะตรงที่ เราไปทำพิธีให้สามีน่ะ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จค่ะพี่น้องเพิ่งเสร็จเพิ่งจ่ายเงิน นิกก็เลยมีประสบการณ์สิมาเว้าให้พี่น้องฟังนำเนาะค่ะเนาะมันอาจจะยาวหน่อยนะคะคลิปนี้แต่ก็ฟังไปเนาะพี่น้องเนาะก็ ตอนแรกนี่ก็ไม่รู้พี่น้องจ๋านี่ก็บ่รู้ว่า อ่ามันสิได้ใช้เวลาโดนปานนี้หรือว่าขั้นตอนอีหยังแน่ พอเมื่อสองเดือนที่แล้วนิกก็เลยตัดสินใจคุยกับน้องสาวแฟนเนาะ ว่าอันแผ่นปูนที่ข่อยเห็นเห็นนำหลุมศพน่ะเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใด เอ่อเรา น้องสาวแฟนก็เลยบอกว่าเธอต้องหาบริษัทบริษัทไหนล่ะที่เขารับเฮ็ดเธอสิเอาบริษัทใด บัดที่นี่มันก็มีบริษัทหนึ่งที่พวกนี้เคยใส่ให้ย่าเฮ็ดให้ย่าแล้วก็เฮ็ดให้น้องสาวย่าเนาะ ก็เลยไปเลือกบริษัทนั่น ก็โทรนัดวันก็ไปคุยกับเขา ตอนนั้นข้อยก็เข้าใจว่าไปคุยนี่เฮาต้องจ่ายเงินเลยเรียบร้อยคือจั่งเฮาไปซื้อถาดอยู่บ้านเฮาแหมพี่น้อง บัดที่นี่มันบ่แม่นเด้บัดที่นี่ไปก็ไปคุยกับเขาเขาก็ถามว่า อ่า วันเสียชีวิตวันไม่ใช่สิวันที่เรามีพิธี ทางศาสนาของเขาอ่ะวันไหน อ่าข่อยก็เลยว่าเอาเขาสิถามเฮ็ดหยังเพื่อที่พี่น้องก็ถามเพื่อที่ว่า เขาจะได้ไปตรวจสอบตรวจสอบว่าสภาพของดินน่ะมันทรุดมันยุบ มันแน่นขนาดไหนแล้วนะคะเพราะว่าถ้า อ่ามันยังไม่ได้ตามมาตรฐานเราก็ไม่เขาก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้เราได้ นะคะสอง พอเราตกลงว่าเราจะเขียนคำนี้คำนี้ให้รายละเอียดเข้าไปเนาะเนาะ เขาก็บอกโอเค เดี๋ยวเขาต้องไปขออนุญาตทางวัดก็คือเขาจะเอาคำที่เราต้องการอีหยังนี่แหละ ไปขออนุญาตทางวัดนี่ก็ว่ามันเอ้า ต้องขออนุญาตติ อ่าอันนี้นี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะเพราะว่าตอนตอนทำให้ย่า เราก็ไม่ได้เป็นผู้ อ่าเดินเรื่องอะไรก็คือเป็นน้องสาวแฟนหรือว่าแฟนเราเราก็ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจพี่น้องอันนี้แหละนิกเลยอยากออกมาเป็น อ่า จุดสะท้อนเอามาเล่าประสบการณ์ให้พี่น้องใครที่ได้แฟนมาแล้วหรือว่า ผู้ใดฮู้แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละหลังจากนั้นพอ เขาก็บอกว่าต้องรอนะ อันนี้ก็เลยถามเขาว่าจ่ายเงินมานี่บอกเขาบอกว่า <laughs> คุณยังไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น เออจนกว่าทางนู้นจะ ทางนู้นจะอนุญาตมาทางวัดเนาะค่ะเนาะแต่เขาก็ให้เฮาเลือกว่าเฮาสิเอารูปแบบจังใดตัวหนังสือเป็นลวดลายจังใด สีตัวหนังสือเท่าใด ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเขาที่เราเลือกคร่าวๆเขาก็ เราก็กลับบ้าน แล้วเขาก็จะส่งจดหมายหรือว่าเป็นรายละเอียดมาให้เนาะ อพอเราได้รายละเอียดแล้วเขาก็บอกราคา อย่างของนิกนี่เนาะก็เอาราคาที่แบบว่า พอไปพอมาพอฟังพี่น้องเพราะว่าเงินเนาะเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายใช่ไหม แต่เอาเลือกนิกเลือกเอาที่ว่าเวลาเราทำความสะอาดง่ายแล้วก็สีไม่หลุด <laughs> อันแหละพี่น้อง หลังจากนั้นพอส่งตัวนี้กลับไปรอจนสามเดือนครึ่งพี่น้องเขาก็ส่งฟอร์มกลับมาอีกว่า ทางวัด ทางบาทหลวงอนุญาต ให้คุณ ทำอย่างที่คุณร้องขอไปแล้วมีฟอร์มมาให้เฮาสองอันมาแล้วเด้พี่น้องเฮาก็ต้องกรอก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 แต่ขั้นตอนนี้เรากรอกเราส่งออกไปเรียบร้อยแล้วนี่เฮาต้องจ่ายเงินเขาเลยพี่น้อง จ่ายเป็นเลยครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเราจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเขาก็สิ แจ้งมาก็คืออาทิตย์ที่แล้วหลังจากสามเดือนครึ่ง แจ้งมาว่า อ่าเขาสามารถจะไปทำหรือว่าไปวางแผ่นหิน จารึกหรือที่ระลึกเนี่ยของเฮาได้เนี่ยคือนับจากอาทิตย์ที่แล้วไปเนี่ย เป็นเวลาแปดเดือนนะคะนับออกไปเป็นแปดเดือน ถามว่าเคสอื่นๆเป็นยังไงอันนี้หนูไม่รู้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเคสของนิกนี่หนึ่งเขาบอกว่าดินยังไม่ยุบเท่าไหร่ อ่าสอง เขาอ่าบริษัทของเขายุ่งด้วยมันก็เหมาะเจาะกับเวลาที่เขาต้องรอกลับไปตรวจสภาพดินตรวจสภาพว่าดินมันยุบขนาดไหนอีกเนาะค่ะเนาะ ก็นั่นละนี่ก็เลยตัดสินใจไปเพิ่งลงคลิปไปว่าไปทำอ่าหลุมฝังศพให้สามีเนาะก็เลยเอาประเด็นนี้ขึ้นมาบอกให้ฟังว่าเป็นหยังนี่คือต้องไปเฮ็ดจังซั่นไว้ก่อนเพื่อ บ่อยากให้ใครที่เขาไปตรงนั้นไปเห็นว่า แฟนเฮาถูกทอดทิ้งอีหยังจังซี่นะพี่น้องแล้วชีวิตเป็นแม่ม่ายของนิกมานี่จะเกือบสองปีแล้วเนาะกับปีก็กลัว แล้วล่ะโดนเติบแล้วนิกสิบ่เปิดใจรับผู้ใดมาตีนู่นนี่นั่นเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฟังข่าวๆแล้วก็ออกมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ ให้นิกเนาะค่ะเนาะนิกก็ยูทูบเบอร์มือใหม่แต่ก็จะพยายาม ทำให้ดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องจะพยายามทำให้ดีขึ้น อ่ายังไงก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้นิก ตลอดไปเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นการไม่พลาดในการที่นิกจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังหรือว่าพาพี่น้องไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เนาะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็จะขอจบก่อนนะคะพี่น้องเฮากับพ้อกันใหม่เนาะถ้ามีโอกาสถ้ายังไงนิกก็จะพยายามค่ะพี่น้องจะพยายามออกมาเว้ากับพี่น้องบ่อยๆเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็กำลังใจนะคะกำลังใจคอมเมนต์มาหลายๆเด้ออยากให้นิกเว้าเรื่องหยังอยากให้นิกพาไปใสเนาะค่ะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้นิกเนาะค่ะเนาะก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะหรือว่าในไลฟ์สดนะคะพี่น้องจ้าบายบายขอบคุณค่ะ